สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง คนขี่ม้าหัวขาด คนขี่ม้าหัวขาด เป็นตำนานพื้นบ้าน เรื่องเล่าตั้งแต่ยุคกลาง เป็นลักษณะชายขี่ม้า ที่ไม่มีศีรษะ และเขาก็จะตามหาศีรษะของตนเอง ตำนานของคนขี่ม้าหัวขาดหรือเอเซียนหัวขาด เริ่มต้นขึ้นในเมืองสลีปปี้ฮอลโลว์ รัฐนิวยอร์ก ระหว่างสงครามปฏิวัติอเมริกา ดั้งเดิมเล่าว่า นักขี่ม้าเป็นทหารเฮสเซียน ที่ถูกสังหารระหว่างยุทธการที่ไวท์เพลนส์ในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ในระหว่างสงคราม เขาถูกปืนใหญ่ของอเมริกันตัดศีรษะจนแตกเป็นเสี่ยงๆ ศีรษะถูกทิ้งไว้ในสนามรบ ส่วนร่างกายของเขาถูกนำไปฝังไว้ที่ Old Dutch Church of Sleeping Hollow จากนั้นตามคำร่ำลือ ก็มีคนพบเจอคนขี่ม้าไม่มีศีรษะ ออกมาตามหาศีรษะของเขา เมื่อใครได้เจอคนหัวขาดขี่ม้า เขาจะไล่ล่าตัดหัวของคนคนนั้นทิ้ง คนขี่ม้าหัวขาด ได้มีนวนิยาย ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในรูปแบบต่อเนื่องทุกเดือนระหว่างปี หนึ่งแปดหกห้า และ หนึ่งแปดหกหก และต่อมาได้ตีพิมพ์เป็นหนังสือในปี หนึ่งแปดหกหก The Legend of Sleepy Hollow เรื่องสั้นที่เขียนขึ้นในปี พุทธศักราช สองสามหกสาม โดย อเมริกันวอชิงตันไอริง ซึ่งได้รับการดัดแปลงเป็นผลงานวรรณกรรม และภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง รวมถึงภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์ ในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เรื่อง The Adventure of Ichabod and Mister Toad และ Tim ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า คนขี่ม้าหัวขาดนั้น ที่จริงแล้วอาจเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น นักเขียนชาวอเมริกาที่ชื่อ เวอร์ชิงตัน เออร์วิง ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ห่างไกลผู้คน หมู่บ้านแห่งนี้ ในอดีตเคยเป็นสนามรบของทหารรับจ้างจากอังกฤษ และทหารอเมริกัน มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก มีทั้งมีชื่อสลักหน้าหลุม และก็ไม่มีชื่อสลักหน้าหลุม ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่า กลางคืนก็จะมีวิญญาณมาวนเวียนอยู่ เออร์วิงได้นำเรื่องเล่าเหล่านี้มาผูกกับตำนานต่างๆ จนกลายมาเป็นหนังสือเรื่องสั้นที่ชื่อว่า The Legend of Sleeping Hollow ซึ่งตัวละครคนขี่ม้าหัวขาด ได้กลายมาเป็นเรื่องเล่า และกลายมาเป็นตำนานที่ฟังต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี <laughs>